สำหรับใครที่ใช้เครื่อง Mac อยู่นะครับ มักจะมีปัญหากับแอป YouTube นะครับ เพราะว่าเวลาเราเข้าไปจะเข้าไปดาวน์โหลดใน App Store มันไม่มีให้ดาวน์โหลดนะฮะ เราพิมพ์ YouTube for Mac Search ค้นหาไปนะฮะ ไม่มีครับ เห็นไหม ไม่มี ไม่มี มันจะมีให้เฉพาะ iPad กับ iPhone เท่านั้น แต่ถ้าเราอยาก อยากได้ YouTube แบบที่ไม่ต้องเข้าใน Safari นะฮะ ทำได้ไหม ทำได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองแฮกให้ดูนะฮะ บางทีเรามาเข้า Safari เรา เราขี้เกียจใช่ไหม ที่ต้องมาพิมพ์ YouTube แบบนี้ มันถึงจะเข้าได้นะฮะ นี่ เราต้องมาพิมพ์อะไรยุ่งยากนะฮะ ให้เราทำอย่างนี้ฮะ ให้เราก็พิมพ์นี่แหละ youtube dot com ห้าม ห้ามมีอะไรต่อท้ายนะ ห้ามมีแบบ slash เรื่อยต่อท้าย ถ้ามีนะฮะ ให้เราสมมติอย่างนี้ ให้เรามาลบออก ให้เหลือแต่ .com เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันจะเป็นหน้าแรกของเรา ใช่ไหมฮะ อืม สมมติมันไปอยู่หน้าอื่นนะฮะ สมมติไปอยู่หน้าอื่น นี่ฮะ มันไม่มีลิงก์ต่อท้ายมาใช่ไหม นี่ ตัวนี้ไม่เอา เพราะว่าเวลามันขึ้นมา มันก็จะขึ้นหน้าที่ตัวนี้ของเราตลอดนะ เราจะเอาหน้าแรกให้มันเป็นหน้าแรก เราก็ต้องลบออกให้มันเหลือแค่ youtube dot com นะฮะ อาจจะพิมพ์ใหม่ก็ได้นะ ถ้าเรากลัวลบไม่ถูก ให้พิมพ์ youtube dot com เฉยๆนะ ห้ามมีอะไรต่อท้ายแบบนี้ แบบนี้โอเคนะ แบบนี้ได้ แล้วทำไงต่อ แล้วทำอย่างนี้ฮะ ให้เราเอาเมาส์ลากมานี่ เดี๋ยว อืม ให้มันเป็นแบบนี้ก่อน ให้เราลากเมาส์มากดค้างไว้นะฮะ คลิกซ้ายค้างไว้ ให้ดึงออกมาไว้ตรงนี้ หน้าเดสก์ท็อปนะฮะ เราก็จะได้ละ ทีนี้สังเกตว่าตัวนี้เนี่ย มันจะเป็นโลโก้แบบนี้ใช่ไหมฮะ เราไม่ชอบมัน เราจะทำให้มันมีโลโก้ YouTube ให้เราพิมพ์เข้าไปค้นหาโลโก้นะ เป็น YouTube โลโก้นะฮะ นี่เราพิมพ์ตามนี้เลย YouTube โลโก้นะฮะ ใน Safari เนี่ยแหละ หรือใครใช้ Google ก็ ใช้ไปนะฮะ เราจะมาหารูป ชอบรูปไหน โลโก้ไหนสวยนะฮะ เราก็เอาตัวนั้น อืม ให้ให้เราเลือกเลือกดูนะ ตัวไหนเท่ๆคูลๆเราสามารถใช้ได้หมดนะ แบบนี้ก็มันไม่คุ้นใช่ไหม อันนี้ก็สีดำ ถ้าใครอยากได้ตัวนี้ก็ก็โอเคนะฮะ แต่ผมว่าจะเอาตัวนี้ดีกว่า ไหน ตัวนี้ตัวนี้นะฮะ ให้เราทำอย่างนี้ครับ ให้เราเลื่อนเมาส์มาคลิกขวานะฮะ ตรงเนี่ยที่เราดึงมันออกมาเมื่อกี้ เข้าไปที่ get info นะฮะ มันจะขึ้นหน้าต่างหนึ่งขึ้นมา หายไปไหนละอ๋ออยู่นี่นะฮะ มันจะขึ้นหน้าต่างนี้ขึ้นมา อ่ะ เดี๋ยวเลื่อนหน่อย เลื่อนมันก่อน เออ พูดผิดพูดถูก เลื่อนมานี่ มันจะขึ้นมาหน้าต่างนี้นะฮะ เราก็เห็นไหมฮะ โลโก้ตรงนี้ ให้เราเอาเมาส์มาคลิกรูปที่เราอยากได้นะฮะ แล้วก็ลากมันมา วางไว้ตรงนี้ นี่ฮะ ที่เป็นตัวโลโก้ ad นี่ฮะ แล้วก็วางใส่ไป ปึ้ง เห็นไหม มันจะเปลี่ยนโลโก้ให้นะฮะ เราก็ได้โลโก้แล้ว หรือถ้าเราอยากได้โลโก้อย่างอื่นนะฮะ สมมติเอาสีดำใช่ไหม ก็เอาตัวนี้ลากไปวาง มันก็จะเปลี่ยนเป็นสีดำ อืม <laughs> แปลกดีเนาะ แต่ผมไม่เอา ผม ผมจะเอาโลโก้นี้ ผมจะเอาโลโก้นี้นะ มันเต็มๆดี อ่ะ ก็ลากไปวาง เออ ให้มันคุ้นเคยหน่อยนะ แค่นี้ครับ เสร็จแล้ว นี่เราก็ได้คล้ายๆแอป YouTube แต่ แต่มันไม่ใช่แอปนะฮะ มันเป็นเบราว์เซอร์ เบราว์เซอร์หนึ่งเนี่ยแหละ ที่แยกออกมา นะฮะ แค่นี้เราก็เสร็จแล้ว แล้วเราก็เปลี่ยน rename มันหน่อย เอาเป็น YouTube ธรรมดา นะ ไม่มีหนึ่งเก้าหกเจ็ดอะไรหรอก เอาแค่นี้ แล้วเราเอาไปไว้ dock bar ได้ไหม ลองลากดู ถ้าเรามาไว้กับพวกแอปธรรมดามันจะไว้ไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นเบราว์เซอร์ เราต้องเอามาไว้ตรงใกล้ๆนี่ฮะถังขยะ เห็นไหม มันจะแทรกได้นะฮะ ถ้าเราไปแทรกตรงอื่น ไม่ได้ เห็นไหม เราเอามาไว้ตรงใกล้ๆถังขยะ แต่ไม่ไม่ไม่ใช่เอาลงถังขยะนะ นี่นะฮะ นี่เราก็จะได้ละ เปรียบเสมือนแอป YouTube เลยนะฮะ แต่ไม่ใช่ ตัวนี้เราไม่อยากให้เกะกะ เดสก์ท็อปเราก็ลบออกไปนะฮะ ก็จะได้ตัวนี้ ก็เปิดเหมือนแอปปกติเลย แม่เท่ไหมเท่ไหม เราก็ได้แล้ว แอป YouTube <laughs> เจ๋งปะล่ะ โอเค